ทำวัดเย็นกล่าวคำบูชาพระรัตนตรยัยพร้อมกันนะครับโยโสพระคะวาอะระหังสัมมาสัมพุโทโธสวากาโตเยนะพระคาวตาธรรมโมสุปฏิปันโนยัสะ พระคาวโตซาวาสังโคตัมมะยังพระควันตังสะธรรมังสะสังขังอิเบหิสาการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอะพิปูชายมามะ สาธุโดพันเตภะควาสุจิระอริเนพุโตปีปัจฉิมาชะนะตานุกรรมปะมาณะสาอิเมสกาเรทุขาตาปันากาละภูเตปติคันฮาตุ อัมหังทีขคลรังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันจังอภิวาเทมิสวากขาโตพระขวาตาธรรมโม ธรรมนัมมัสส ا มีสุปาติปัโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังคังนัมมิหันธรรมยังพุทธะภาคะวะโตปุพพาคนามการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านธรรมยังพุทธานุสตินายังกะโรมาเสตังโคปนภะขวันตังเอวังกันระยาโนกิติสัโทอะพุคโตอิติปิโสภะขวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวท ชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอโโดสโรปุริสธรรมมารารธิสัทธาเทวมษุ์สานังพุทโธพควาติ ทันทะมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเสสวาขาโตภะพระขะวตาธรรมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกออปานายโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยุหิต ันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเซสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปจิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยายาปจิปันโนภาคาวโตสาวกสังโคสามีจิปจิปันโนภาคาวโตสาวกสังโคยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคลา เอสสะภะขะวโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุดเนยโยทักขิเโยอัญชลีกระนิโยอดุตตะรังปุญญกเขตตังโลกาสาตติสวดมนตถวายพรพระครับ เอิตปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวทชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอโนสโรปุริสธรรมมาาลธิสัทธาเทวมนุสานังพุทธ โทพระควาติสวากาโตพระควตาธรรมโมสันทิิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจัดตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปาิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโชปาิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปาิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาเมจิปจิปันโนภะควโตซาวกะสังโคยาทิทางจัดตาลิปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสาภะควโตซาหักะสังโคอาหุนยโยปาหุนยโยทัก กินยโยอัญชลีกรณิโยอาโนตตรังปุญญกเขตดังโลกัสาติภาหุงสาสสมาผิเนมมิตสสาหุทันตังครีเมขรังอุทิตโครสสเสนมารัง ธานาทิธรรม,มวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยามังคะลานิมาราติเรกรมพิยุทธิตะสาภาราชิงโครัมปนาระวกรมขมถัดทายาขัง ขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตนชะสาภาวะตุเตชยมังคลานินาราคิริงขาชววรังอติมัตตะภูตังทาวาขิจักกรรมสัตวเนีววสุทารุนันตัง เมตัมพุเซกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวะุเตชยะบังฆาลานิอุกขดตักขักขมติหัดทสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทางคุลิมารวันตัง อิทธิพสังขาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะชมังขะลานิกัตตวานากัตทะบ,บุทธรังอิวะคขับพินิยาจินจายะทุตทวจะนางชนะก,กายามาเช สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยะมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชาลิโตชิตวามุนิโทตันเตงชาสาภาวตดุเตชายะมังคลานินันโทปะนันทะพุชคังวิพุทธังมหิดทิงบุตรเตนเทระพุชเขณนะมาปยันโต อิทโทปะเทสวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะาสาภาวะาสุเตชยะมังฆลานิทุกขาหาทิทฐิผู้ชักเนสุทธาธะหาาัตทั้งรัมมังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานางัง ยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิุทธชยมังคละอัตคาทายยวาจะโนทินทิเนวสารเตเตมตันที หิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโกขังสุขังอธิขมายะนโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายะสัพพปานินังปูเรตตวาปาระมีสัพพาปสโตสัมโพทิมุตตมัง เอเตนสัสจาวัตเชนโหตเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามมเรศกยานังนันทิวัทธนเอวังตะวังวิเชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปัทวิปปะเลอภพิเสกสาปพุธานังอาคาปโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังขังสุปภพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทั้งพรามจาริสุปัาขินัง กายกรรม,มังวาจากรรมังปทักิดังปะทักิลังมโนกรรม,มังปลิทีเตปทักิดนาปทักิดนาลิกัตตะวานละพันตัเทปทักิเนสัพพุทธานุภาเวนะ สัพพะธรรมานุพาเวนะสัพพะสังฆานุพาเวนะพุทธรรตานังธรมรมะรตานังสังฆรรตานังสิณังรตนานังานุพาเวนะ จตุรสิติสหัสธรรมคันธานุพาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุพาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพ เพตุปาทวาสัพเพตทุนิมมตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสนตุอายุวัตโกทนวัตโกศิลวัตโกยักวาโกภะลาวัตโกวันณวัตโก สุขวัตถโกโหตุสัพพธาทุกขโรขพยาเวลาโซกาสัตตุจุปัตถวาอเดกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชัยสิทธิทนนังลาพังโสติภะขยังสุขังพลัง สิริอายุจจวันโนจะโพคังบุตรทีเจยสวาสตวัตซาจะอายุจะชีวสิทธิพวันตุเตเพรวัตุสัพพมังขะลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะ ส,สัทโสดที่พระวันตุเตภพระวตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาลุภาเว,าว,วนะสัทโสดทีพระวันตุเตภพระวตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพ,พเทวตา สัพพังคาลุภาเวนะสัทโธทีพระวันตุเตออุทิศสูงกุศลพร้อมกันนะครับหันสัมยังอุทิศนาดิทานาคาทาโยพระนามาเซอิมินาปุญญกรรมเวนะอุปัชายยาโคุนตระ อาจะรยโยปการาจปาตาปิตาจายตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณนาวันตาณราปิจะพรหมมาราจอินทาจะโลกาปาราจเทวตายะโบมิตามนุสซาจะมัชตาเวริกาปิจัก สัพเพสัตาสุขีิหนตุปุญญานิปกะกาานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปถัโบมัตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังสุระเพเจวะตันหุปาธานาเชทาตัง เยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพานโตมะมังนัดสันตุสัพะทาเยวะยัตถะชาโตภเวภเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยามหินามาราลพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเม พุทธาธิปะวะโรนาโทธรรมโมนาโทว,วรุตโมนาโทปัจเจกพุทธโจะสังคโคนาโทตรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับสับเพสตตา มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอุปัตทะวะ่เหตุอันตรายใดๆจงอย่าได้บังเกิดมีด้วยการทุกท่านเธอกร,รับพระพร้อมกันนะครับ อหลหังสัมมาสัมพุทธโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิพุทธโธเบนาโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเศษของข้าพระเจ้าสวากาโตพระขวาตาธรรมโมธรรมังลามาสามิ ธรรมโมเมนาโธธรรมะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพระเจ้าสุปาิปันโนพระขวะโตสาวากาสังโคสังฆนามิสังโคเมนาโธพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพระเจ้าจบธรมบัตทุดหมดนะครับ